ครับผมบอสนะครับจากโชว์รูม PB รถบ้านเกรด A นะครับวันนี้มาเจอผมต้องรู้สิครับว่านี่ผมต้องลดราคาโดนราคาดีจับต้องได้มาอีกแล้วครับผมวันนี้เป็นคิวของตัว Honda City ครับผมด้านนี้นะครับจะเป็นของตัว Honda นะครับ 1.5V นะครับออโต้นะครับปี 2011 ซึ่งราคาถูกมากๆเลยอยากรู้ใช่ไหมครับว่าดียังไง <coughs> ขอโทษครับมาดูก่อนครับว่ารถคันนี้สวยยังไงบ้างครับ คันนี้เป็นสีเทาดำนะครับผมคันนี้ผมขอบอกเลยว่าถ้าเจอตัวจริงจะบอกสวยมากสีเทาดำเนี่ยเป็นสีที่ดีมากเพราะอะไรรู้ไหมครับ ให้สกปรกเนี่ยก็ยังสะอาดอยู่เหมือนเดิมนี่แหละข้อดีมันนี่ครับตัวนี้เป็นล้อแม็กนะครับยางก็ดูว่าอีกนานครับผมดูสภาพยางแล้วเป็นของตัวมือเปิดโครเมียมนะครับผมกันสาดข้างนะครับผมไฟท้ายเนี่ยจริงๆของ City รุ่นเนี่ยผมชอบไฟท้ายตัวด้านนี้นะครับมันเป็นไฟท้ายที่ดูหรูแล้วก็ดูกิ๊บเก๋ดีนะครับมีสัญญาณจุดนะครับผมสัญญาณถอย2จุดนะครับผมรอบคันถ้าเห็นตัวจริงจะบอกเลยว่าคันนี้สวยมากเลย เดี๋ยวคันนี้นะผมจะให้ดูนะครับตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับมีอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็กุญแจ spare ตัวหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูข้างในก่อน ว่ารถซิตี้คาร์แต่ว่าสัมภาระข้างในเนี่ยกว้างมากตัวนี้นะครับผม สัมภาระข้างหลังเนี่ยผมทำว่าผมถือว่าซิตี้เนี่ยเขาทำมากว้างจริงๆนะครับผมกระเป๋าใหญ่เนี่ย2ใบเนี่ยใส่สบายๆเลยผมมองดูแล้วแล้วก็คันนี้มันสวยนางฟ้ายังไงรู้ไหมครับมานี่ครับใกล้ๆหน่อยครับนี่ครับน็อตเนิร์ดนะครับผมเห็นไหมครับ ไม่มีแกะเลยป้ายแดงยังไงคือป้ายแดงอย่างนั้นเลยครับผมสวยกิ๊บ ตรงนี้นะครับทุกอย่างนะครับผมป้ายแดงชัดๆเลยคันนี้บอกได้เลยและแถมว่าราคาผมลืมบอกไปครับ คุณผู้ชมราคานะครับผมทำโปรโมชั่นอยู่ที่แค่ 39,000 บาทถ้าเกิดมาจาก YouTube นะครับผมลดเพิ่มอีก 10,000 บาททันทีพร้อมกับเงื่อนไขนะครับรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์นะครับตามเงื่อนไขของโชว์รูมและยังแถมนะครับผมรถบริการฉุกเฉินให้ฟรีอีก1ปีเต็ม ซึ่งคันนี้ผมบอกเลยครับเหลือคันสุดท้ายนะครับซิตี้ครับในโชว์รูมผมนะครับคราวนี้มาดูห้องเดี๋ยวมาดู ห้องเครื่องกันนะครับว่าขุมกำลังมันคืออะไรบ้าง เดี๋ยวกดก่อน นี่ครับตัวนี้ครับเป็นระบบเครื่องของ iVTEC นะครับระบบวาล์วแปรผันอัจฉริยะนะครับของ Honda เขานี่ฮะสังเกตไหมครับน็อตนี่เห็นไหมครับไม่ขยับเลยครับผม คือผมบอกเลยครับรถปี 2011 เนี่ยและใช้งานแบบรักษามากเพราะว่ารถคันนี้เป็นรถผู้หญิงใช้มือเดียวนะครับและแถมไม่มีชนน็อตไม่มีแงะผมบอกเลยนะครับว่าซื้อรถเนี่ย ได้สภาพเนี่ยผมว่าคุ้มเกินราคาแน่ๆแล้วเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเนี่ยทำสมมุติว่าซื้อจากโชว์รูมสมมติมาจองใช่ไหมครับเหลือแค่299ผ่อนต่อเดือนประมาณ 6,000 นิดๆซึ่ง299เนี่ยราคาถูกกว่าอีโคคาร์อีกนะครับผมคันนี้ไม่ควรพลาดแน่นอนอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นไงครับนิ่งเงียบ บอกเลยว่าคันนี้นำเสนอคันนี้นะครับผมก็จะมีของตัวพวกนะครับกระจกไฟฟ้านะครับ ทั้งหมดนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับแต่ว่าไม่พับไฟฟ้านะครับเวลาเราจะใช้งานพับลงมาเนี่ยใช้มือพับได้เลยนะครับผมทางด้านนี้ พวงมาลัยนะครับ จับเหมาะมือมากครับวิ่งประมาณ 150,000 โลนะครับผมส่วนความปลอดภัยนะครับก็มีระบบ Airbag คู่หน้านะครับผม ABS พร้อมเลยนะครับผมด้านนี้ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ4 สปีดนะครับผม4 สปีดนะครับระบบของวิทยุนะครับ MP3 นะครับสามารถใส่แผ่นเข้าไปได้นะครับวิทยุใช่ไหมครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดีกว่า โอเคเยี่ยม ตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับผมก็จะมีเก๊ะใส่ของนะครับสมุดคู่มือในการใช้งานนะครับผม ภาษีก็ยังไม่ขาดนะครับผมด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้นะครับผม ด้านนี้ก็จะเป็นของตัวที่กระจกส่องนะครับผมมีด้านนี้ด้วยนะครับ แต่นี่หักไปนิดนึงนะครับผมกระจกด้านนี้ ด้านคนขับด้านคนนั่งก็มีครับผม กระจกส่องนะครับมีเหมือนกัน ผมสูง177เนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับนั่งสบายอยู่หัวนี่ไม่ติดเลยครับ ค่อนข้างกว้างขวางขึ้นเป็นรถของตัวซิตี้คาร์ที่ว่านั่ง5คนสบายๆเลยขึ้นเหนือล่องใต้คันนี้ผมว่าตอบโจทย์แน่ๆเลยเดี๋ยวผมนั่งหลังให้ดูนะครับว่ามันกว้างไงบ้าง นั่งหลังเนี่ยผมบอกเลยครับว่าคือด้วยความที่เป็นซิตี้เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งคือว่าชอบช่วงล่างกับอัตราการเร่งเขาถ้าในเรื่องเครื่องของช่วงล่างเนี่ย Honda ผมถือว่าเป็นตัว top เลยก็ว่าได้ของตัวรถซิตี้คาร์ซึ่งคันนี้เครื่อง 1,500 นะครับและผมนั่งเนี่ยผมรู้สึกว่ามันนั่งสบายโปร่งนะครับด้านหลังเนี่ยนั่งแบบไม่อึดอัด5คนนั่งได้แน่นอนซึ่งคันนี้นะครับเหลือคันสุดท้ายแล้ว อ่ะฮะต่อครับเนี่ยผมมาขอแนะนำนะครับคันนี้นะครับผมจัดโปรโมชั่นนะครับ ถ้าจองจาก YouTube นะครับลดเพิ่มอีก10,000นะครับรถนะครับผมอยู่ที่ซอยติดกับซอยรามคำแหง159นะครับเลยไม่นิดเดียวจะเห็นโชว์รูมเขียวๆนะครับ PB รถบ้านเกรด A นะครับผมถ้าชอบคันนี้นะครับชอบคลิปนี้นะครับรบกวนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับผมจะรถดีๆสวยๆมาให้ทางคุณผู้ชมเลือกอีกต่อไปนะเลือกต่อนะครับผมต้องขอบคุณมากนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ